อืม
อืมอาเจ้ย
มา
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อันไหนไหนจับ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 
น้อง น้อง
ไหนไหนพี่ปื้มมาบาทาพิฆาตนะ นั่นไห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 นจะเล่นนะเขาอยาก อยากเล่นนะเขาไอตัวไม้ซีกเนี่ย เดี๋ยวเจอไม้สูงก็จะหนาวน่ารู้นะว่าถ่ายรูปอาจารย์เอ๊ะ อาจารย์เอ๊ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย Happy birthday ดิ Happy birthday to you Happy birthday to you
อุ้ย
อ้าว อ้าว ให้น้องนั่นไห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 น อันไหนไหนก็อยากจะเล่นนะเขา โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหล่นแล้วพี่ปื้มอ่ะ ถ้าแต่ละคนฮะ ง่วงแล้วมั้งพี่ Happy birthday to you Happy birthday to you
สองทุ่มยัง สองทุ่มยัง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you you you
ฉีบน้อง ขาทางมาแล้ว น้องขากลางมาแล้ว
ดูน้องดิดูกับพี่กับน้องเขาเจ้ ไหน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  ไอ้น้องก็อยากจะเล่นนะเขา
มันจะจะ
ดูพี่ดิดู
จะดูดิน่ะน้องขาน้องฉีกมาแล้ว
ดูพี่ดิ
ไหนจะได้ไหน
ดูพี่ดิ ดูพี่ดิ นั่นน่ะน่ะพี่ค่อยๆทีละหน่อยละหน่อย
ไปได้ไกลเหมือนกันนะ
เออ แฮ่แฮ่แฮ่พี่เปิ้ม
เล่นคนเดียวอ่ะ
อาจจะ
โอ้ยสนุก
เอ